ผมทำก๊อปปี้เอาไว้แล้ว คุณไม่ต้องเป็นห่วงมันจะหาย
ฉันจะส่งหลักฐานทั้งหมดที่ได้จากซุนอินไปที่ส่วนกลาง ไม่ผ่านสารวัตร กวางจะต้องไม่ตายฟรี
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะช่วยคุณอีกแรง ผมขอตัวไปรับโทรศัพท์สักครู่นะ ครับคุณอาสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างหลานรัก ไม่ได้เจอกันสนานเลยนะ
ผมสบายดีครับคุณอาแล้วคุณอาล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กระทรวงใหญ่ๆเนี่ยอาก็ยุ่ง แทบไม่มีเวลาว่างเลย แต่ก็ได้ช่วยผลักดันโครงการดีๆไปได้หลายโครงการเหมือนกัน แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนล่ะ
อ๋อ ผมมาต่างจังหวัดครับคุณอาผมมาหาเพื่อนนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ไปบุกป่าฝ่าดงเสี่ยงอันตรายอยู่ใช่ไหม
อุ้ย ไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นหรอกครับคุณอาไม่มีครับ
พอแล้วนะไอ้เรื่องเสี่ยงอันตรายเนี่ยฮะ ญาติพี่น้องอื่นเนี่ยอาก็ไม่มี มีแค่เราคนเดียวเท่านั้นแหละ โอเค ที่โทรมาหาเนี่ย เพราะคิดถึงนะว่าเห็นหายไปนาน
ผมก็คิดถึงคุณอาเหมือนกันนะครับเอาไว้ผมกลับไปกรุงเทพเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปเยี่ยมนะครับคุณอา คุณอาครับเพื่อนผมมาตามพอดีเลยครับ เท่านี้ก่อนนะครับคุณอา
โอเค
ครับสวัสดีครับ เนียนที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วเนี่ย
คุยเสร็จแล้วเหรอ
เมื่อกี้คุณแอบฟังหมดแล้วไม่ใช่เหรอนี่ได้ความว่าไงบ้าง
แอบฟังบ้าอะไรใครจะไปอยากรู้เรื่องของนายเรา
ไม่อยากรู้จริงเหรอ เล่าให้ฟังก็ได้ คุณอาผมโทรมา คือท่านโทรมาถามว่าผมเป็นยังไงบ้าง คุณอาเนี่ยเลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กๆผมรักท่านเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยนะ ท่านคงเป็นห่วงที่ผมมาทำงานไกลขนาดนี้
ก็น่าเป็นห่วงจริงๆแหละ ชื่อเสียงห้วยกระทิงทองอ่ะอาณาจักรแห่งอบายมุขเจ้าพ่อมาเฟีย ขนาดฉันเกิดที่เนี่ยพ่อยังส่งฉันไปเรียนที่อื่นเลย อยากจะให้ย้ายไปด้วยซ้ำ
แล้วทำไมคุณถึงอยากเป็นตำรวจ
<laughs> ฉันโตมากับบ้านเมืองแบบนี้อย่างที่นายเห็นอะ บ้านเมืองที่มีแต่คนชั่วควบคุม และชาวบ้านก็ไม่ทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นเลย รวมถึงฉันด้วย
เฮ้ย เรียบร้อยป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่มันไม่ใช่ลูกน้องเสี่ยกำธรนี่หว่า เฮ้ย
ไปเดี๋ยวไปไปรีบขึ้นเรือสิ ไป นั่งลง
มีอะไรลูกบวยใครยิงปืน
คุณหนูดุจดาวถูกพวกคนร้ายจับตัวขึ้นเรือไปแล้วตอนนี้ไปทางท่าน้ำชายแดนฝั่งโน้นน่ะ
แกจะจับฉันมาทำไมอะ แล้วแกจะพาฉันไปที่ไหน
อยู่เฉย
คาถา คาถาช่วยด้วยคาถา
คนดีๆก็เกิดมาทำความดีไม่ท้อใจ ทำก็ทำเข้าไปไอ้คนเลวเลวก็เก่งแต่ทำความเลวกันวอนวาย ไม่คงไม่แค่อะไรสุขสบายลอยนวลล้วนยิ่งใหญ่กับตา
คุณหนู
โอ้ย ความชอบธรรมจงลุกขึ้นมาอย่ารอจนวันที่สาย
คุณหนู คุณหนูไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ มาค่ะ กลับบ้านกันเถอะค่ะไปค่ะ ลูกบวยดีใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะ นายโดนยิงนี่ เป็นอะไรมากหรือเปล่า ฉันว่านายรีบไปหาหมอเถอะ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมว่า คุณหนูรีบกลับบ้านเถอะนะครับ
ใช่ค่ะรีบกลับบ้านเถอะค่ะคุณหนูไปค่ะ
พวกที่มาจับตัวฉันคือบ้านแสนคำเหรอ
ใช่ค่ะ เห็นว่าอย่างนั้นนะคะคุณหนู
พวกนั้นมานัดรับซื้อของจากนาฟองทองแล้วคงมีเรื่องกันอะ
แต่ทำไมถึงต้องจับตัวคุณหนูไปด้วยล่ะคะ
ฉันก็ไม่รู้ หรือบางทีอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับนาฟองทองเลยก็ได้
ดุจดาวเป็นไรเปล่าลูก พวกมันทำอะไรลูกหรือเปล่า ถ้ามันทำอะไรลูกนะบอกพ่อนะ พ่อสัญญาว่าจะไม่ปล่อยพวกมันไว้แน่
คุณพ่อไปทำอะไรพวกบ้านแสนคำคะเขาถึงได้มาทำกับเราแบบนี้
เดี๋ยวดาวใจเย็นฟังพ่อก่อนนะนั่งรอก่อนนะฟังพ่อก่อนคือ พ่อก็ไม่ได้ทำอะไรพวกมันเลยนะ พ่อก็แค่ขวางพวกมันไม่ให้ส่งยาข้ามชายแดน จากนั้น มันก็เจ็บแค้นพ่อโกรธแค้นพ่อแล้วก็หาเรื่องเรามาตลอด ไอ้โกดังท้ายเกาะที่ไฟไหม้ก็เป็นฝีมือพวกมัน
จริงเหรอคะ
ดาว พ่อจะโกหกลูกทำไม
แต่คนที่รู้เรื่องการส่งยาดีที่สุดก็น่าจะเป็นไอ้บิ๊ก
แสดงว่าในมือถือของมันต้องมีข้อมูลพวกใบสั่งซื้อหรือใบเสนอราคาไม่เอกคงต้องเป็นหน้าที่ของคุณแล้วแหละ
อาวุธสงครามเพียบเลยอะไม่รู้ว่ามันจะขนไปรบกับใครที่ไหน
มันต้องขนไปแก้แค้นคนที่บ้านแสนคำแน่เลยเราปล่อยให้มันมาถึงห้วยกระทิงทองไม่ได้นะ
ถ้าเธอรู้ความจริง ว่าฉันนั้นเป็นอย่างไร เธอจะรู้สึกและมองฉันเหมือนเดิมไหม ไม่อยากต้องเสียเธอและไม่อยากต้องเสียใจ ได้แต่เก็บความจริงข้างในปิดมันข้างในเพราะกลัวเสียเธอไปกับสิ่งที่ซ่อนอยู่หากว่าเธอรับมันไม่ได้หากต้องเสียเธอฉันคงเหมือนตาย